สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะโอเอกำลัง ถ่ายรูป วันพระจันทร์ blue moon หรือพระจันทร์สีน้ำเงินนะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายที่บ้าน ก็สวยมาก ตอนนี้ใช้กล้องของนิคอนนะคะ กล้องเดิมของโอเอเอง ดูสิคะว่าความแตกต่างของ พระจันทร์ในใกล้วันเพ็ญหรือว่าพระจันทร์ blue moon วันนี้มันแตกต่างจากอันอื่นนะคะ ก็จากที่ศึกษามาเขาก็บอกว่า ใน 19 ปีนี้จะเจอครั้งหนึ่งนะคะ ก็ปีล่าสุดเห็นบอกว่าเป็นปีพ.ศ. 2542 แล้วก็อีกปีต่อไปก็จะเป็นปีพ.ศ. 2661 ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ ตอนนี้ก็หลายๆคนก็สนใจนะคะที่จะดู โอเอก็รีบไปหากล้องมาเลย ดูขอบของดวงจันทร์นะคะ จะออกเป็นแสง อาจจะคล้ายๆว่า พระจันทร์ทรงกรดประมาณนั้นนะคะ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีกับโอเอจะสวดมนต์แล้วก็ คงจะนำไพ่ ที่มีทุกสำรับนะคะ มารับแสงของความ ดีงามของวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 5 ชุด นะคะ ว่าสำหรับไว้ให้ดู ดวงชะตาให้กับ ผู้ที่อยากรู้ชะตาตัวเอง แล้วก็ ถือว่าได้รับพลัง จากดวงจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นพลัง ที่ถือว่าเป็นพลังเวทมนต์ ถือว่าไพ่ทุกสำรับเป็นไพ่ที่โชคดี ถ้าสมมติว่าท่านไหนที่อยากจะดูก็ขอให้โชคดีกับ ไพ่ทั้ง 5 สำรับ ประมาณ 6 สำรับได้มั้งนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ค่อยดูนะคะ ดูนะคะ สวยมากเลย ค่ะ ก็วันนี้ ยังไม่ได้บอกเลย วันนี้เป็นวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 นะคะ ก็เป็นวันสิ้นเดือน แล้วก็ ถือว่าเป็นวันที่ ดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้เจอ กับ วันพระจันทร์สีน้ำเงิน แต่ก่อนไม่เคยได้ยิน <laughs> ไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่นะคะ ก็ พอเปิดอินเทอร์เน็ตเปิด Facebook ก็มีคนบอกว่าคืนนี้จะเป็น พระจันทร์สีน้ำเงิน ก็เลยตั้งใจเลย เขาบอกวันนี้ประมาณ สองทุ่มห้าสิบ กว่านาทีนี่นะคะ จะชัดมากเนี่ย ตอนนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นวงสวยมาก นะคะ ก็ เขาบอกให้อธิษฐานแต่สิ่งดีๆ ก็วันนี้เดี๋ยวจะไปเอากระเป๋าตังค์มาเปิดรับแล้วนะคะ เปิดรับทรัพย์ แล้วก็เป็นวันที่มีความสุข ก็วันนี้ให้ไหว้พระสวดมนต์นะคะ อธิษฐาน ขอให้มีสติปัญญาในการดำรงชีวิต ขอให้ประสบโชคลาภอันเป็นมงคล เพื่อจะได้ต่อบุญบารมีต่อไปนะคะ ค่ะ สวยมากเลย โอ้ตอนนี้นะคะเป็น บอกเลยว่าออกเป็นพลังคลื่นเลยนะคะ จนข้างในจะเป็นสี ขาวเหลืองนะคะจากนั้นก็จะเริ่ม ออกมาเป็นสีเหลือง แล้วก็แผ่ออกมาเป็นรัศมีตามรังสีนะคะ
สีน้ำเงินตัวนั้นเด้
ก็
มันคล้ายๆสีน้ำเงินสีครามจีนนะ
มีเสียงในฟิล์มด้วยนะคะยายทองกระแตนะคะ
<laughs>
ค่ะก็เดี๋ยวเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะสวยมากเลยขอให้ประสบโชคดีนะคะโอเอขอให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้ประสบโชคดีเหมือนกันนะคะอยากได้อะไรก็ให้อธิษฐานเอานะคะ คิดดีทำดีนะคะ
19 ปีบอกแน่
19 ปีเจอ1ครั้งนะคะไม่แน่นะคะพรุ่งนี้อาจจะเป็น19ก็ได้นะคะ ใครจะรู้ ค่ะก็ เดี๋ยวติดตาม ว่าอีก19 ปีขอให้เรามีชีวิตยั่งยืนต่อไปอีก19 ปีเราจะมาถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูสิคะสวยมากเลยขนาด
วันที่1 ให้โชคดีทุกคนนะคะ
ก้อนเมฆที่มาอยู่ใกล้ๆก็ยังสวยเลยนะคะ
บอกว่าวันที่1ให้โชคดีทุกคนนะที่ดู
วันที่ 1นะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ
ขอให้โชคดี
ขอให้โชคดีทุกๆคนเลยค่ะ
ให้มีเงินเต็มกระเป๋าเยอะๆ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เอาเขาได้ไหม